สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปนี้ครับ มาคุยกันเรื่องถั่วใบหงิก ยอดไม่เดิน และใบด่าง ไวรัส ใบด่างเหลืองใบด่างขาวขาวปนเหลืองปนเขียว หรือที่เรียกกันว่าไวรัสถั่วนะครับ ซึ่งจะมาคุยกันสองเรื่อง ซึ่งก็มีพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยตั้งข้อคำถามมาว่า ไอ้เจ้าไวรัสเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วมันรักษาหายไหม เห็นยาที่เขาโฆษณาตามเพจต่างๆ ว่ารักษาได้มันจริงไหมบ่าวต้น รวมไปถึงใบหงิก ใบกูด ยอดไม่เดิน ที่พี่น้องหลายๆท่านประสบปัญหาอยู่ณขณะนี้นะครับ หลายๆคนในหลายสวนก็บอกต่อๆกันไปว่า ถอนทิ้งปลูกใหม่ รักษาแล้วไม่คุ้มค่ายา ไม่คุ้มค่าปุ๋ย ถอนทิ้งปลูกใหม่อย่างเดียวว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ก็มาถามบ่าวต้น มาถามผมผมก็บอกว่า อย่าเพิ่งถอนทิ้งครับ ลงทุนไปเยอะแล้ว เสียเวลาไปกับมันเยอะแล้วเนี่ย ใบหงิก ใบเป็นกูดเนี่ย ใบหงิกยอดไม่เดิน สาเหตุตัวนี้นะครับ มันเกิดมาจากจำพวกเพลี้ยปากดูดครับ โดยเฉพาะใบหงิก ไม่ว่าจะเป็นหงิกแบบไหนหงิกคว่ำลงหงิกหงายขึ้น ขอเป็นใบหงิกเนี่ยใบหงิกใบกูดครับพี่น้อง มันเกิดจากเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟ เพลี้ยตัวอ่อน จำพวกไรต่างๆเนี่ย รวมไปถึงจำพวกหวี่ขาวนะครับ แมลงปากดูดทุกชนิด มันจะมารุมเร้าอยู่ตรงนี้ แล้วทำให้ใบเราเนี่ย มันเป็นใบหงิก มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ใบนะครับ ถ้าดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอด ยอดก็ไม่เดิน ถ้าดูดกินน้ำเลี้ยงที่ดอก ดอกก็จะร่วง หรือไม่ร่วงแต่ติดฝัก ฝักก็ไม่เจริญเติบโต ฝักจะแคระนะครับ อันนี้คือเพลี้ยไฟ รวมไปถึงเพลี้ยตัวอ่อน หรือว่าอีสานบ้านข่อยเอิ้นว่าแม่ดำ เพลี้ยตัวดำๆ ดำปนน้ำตาลนะครับ ช่วงยังไม่เจริญเติบโตมันจะเป็นสีน้ำตาล พอมันโตเต็มวัยมันจะเป็นสีดำ หลายๆท่านเรียกว่าไอ้เพลี้ยตัวดำเนี่ย เพลี้ยสีน้ำตาลนี่แหละครับ เพลี้ยตัวอ่อน ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้ามันดูดกินน้ำเลี้ยงของใบมันไปเกาะที่ใบเกาะที่ยอดเกาะที่ฝัก ก็ทำให้ใบเนี่ยเป็นใบหงิกได้หยุดการเจริญเติบโต ไปเกาะที่ยอดยอดก็ไม่พุ่งยอดก็ไม่เดิน เช่นเดียวกันกับเพลี้ยไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยใบหงิกเนี่ยรักษาได้ครับ ทีนี้วิธีการรักษาเราก็ต้องใช้สารจำพวกที่ปราบพวกเพลี้ยไฟพวกไรอ่อนได้นะครับ แต่ว่าหลายๆท่านบอกว่ามันไม่หาย คืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทำความเข้าใจกับพี่น้อง คือใบที่มันเป็นก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะใบแก่ มันไม่หายครับ มันอาจจะไม่หายนะครับ แต่จำพวกเพลี้ยเนี่ยมันตาย เพลี้ยแมลงที่มันมารุมกินรุมดูดกินเนี่ยมันตาย ทีนี้พอมันตาย ใบที่มันผลิขึ้นมาใหม่ ยอดที่มันจะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะไม่เป็นครับ มันจะไม่หงิกนะครับ มันก็จะสวย มันก็จะไปตามปกติของมันนะครับ ไอ้ที่มันเป็นก่อนหน้านี้มันไม่หายช่างมันนะครับ ใบมันแก่แล้ว แต่ใบที่มันแตกมาใหม่ยอดที่มันจะแตกขึ้นพุ่งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่เป็นครับพี่น้องนะครับ เพราะเราปราบจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงจำพวกนี้อยู่หมัดอ่ะมันตายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นยอดขึ้นมาใหม่ใบที่มันผลิมาใหม่แตกขึ้นมาใหม่ไม่เป็นครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถอนทิ้งครับพี่น้อง ลงทุนมาเยอะแล้วครับ ไม่ต้องถอนทิ้งครับ ปราบเพลี้ยให้มันอยู่ เดี๋ยวยอด เดี๋ยวใบที่มันผลิยอดที่มันขึ้นมาใหม่ เราก็จะได้ผลผลิตนะครับ ทีนี้มาถึงไวรัสใบด่าง ด่างเหลืองบ้าง ด่างขาวบ้าง ขาวปนเหลืองปนเขียว รวมๆกันเรียกกันว่าไวรัสถั่วนะครับ ไวรัสนี่มันก็มาจำพวกแมลงปากดูดนี่แหละครับ ซึ่งเราปราบไม่อยู่ ฆ่าไม่ตาย มันก็จะปล่อยเชื้อทิ้งไว้ และถั่วของเราก็จะเป็นอาการไวรัสถั่วนะครับ เป็นได้กับทุกพืชครับพี่น้อง วิธีการรักษาเนี่ย ยารักษายากำจัดโดยตรง มันยังไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่เขาโฆษณาขายพี่น้องก็จะเพิ่งไปหลงเชื่อไปซื้อมานะครับ หรือจะมีมันก็เป็นแค่ยาป้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันที่ดีที่สุดคือการกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงทุกชนิดให้มันอยู่ให้มันตายนะครับ ซึ่งเป็นต้นเหตุของใบด่าง ทีนี้ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย แรกเริ่มเป็นนะครับ ถ้ามันเป็นเต็มที่แล้วเนี่ยรักษาไม่ได้แน่นอน แต่ถ้ามันเห็น นิดๆหน่อยๆแรกเริ่มเป็นเนี่ย ถ้าเราจะรักษา อย่างวิธีของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ น้ำหมักขี้เถ้าฉีดพ่นนะครับ ทุกๆสิบวัน หรือ ผมฉีดสารกำจัดแมลงเนี่ยถ้าเป็นสารเคมีนะครับ ผมก็จะผสมนมไปด้วยหนึ่งกล่อง ต่อน้ำหนึ่งเป้ยี่สิบลิตร หรือสิบหกลิตรก็ได้นะครับ ผสมนมจืดนะครับหนึ่งกล่องทุกครั้ง ที่เราฉีดพ่นให้กับถั่วของเรา หรือพริกหรือมะเขือหรือพืชผักต่างๆที่เราปลูก ที่เราคิดว่ามันกำลังเริ่มจะเป็น นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันช่วยได้นะครับ อยู่ในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่หายขาดแต่ เชื้อไม่ลุกลาม แล้วก็ไม่เป็นไปมากกว่าที่เราเห็น นะครับ วิธีการนี้ ผมทำประจำแล้วก็ใช้ประจำ กับถั่วกับพริกกับพืชผักของผมในสวนนะครับ ผมก็แนะนำพี่น้องไปหลายๆคลิป สำหรับวิธีการทำสูตรน้ำหมัก ขี้เถ้านะครับแล้วก็สูตรที่ว่าผสมนม กับสารฉีดพ่นกำจัดแมลง ตัวนี้ก็ง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราก็ผสม ไอสารกำจัดแมลงตามปกติ นะครับหนึ่งเป้เนี่ย ก็เทนมจืดไปหนึ่งกล่อง ก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็ฉีดพ่นทุกครั้ง ที่เราฉีดพ่นกำจัดแมลงนะครับ นี่คือแนวทางของผมที่ มันได้ผลอยู่ในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการป้องกันและ กำจัดจำพวกไวรัส คือถ้าเราป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับฉีดพ่น มาตลอด สูตรที่ผมว่ามานี้ โอกาสที่จะเป็นเนี่ยน้อยมากนะครับ หรือไม่เป็นเลยนะครับอย่างเช่น ถั่วของผมพริกของผมพืชผักของผมเนี่ย แทบจะไม่เป็นเลยนะครับ ส่วนพี่น้องที่มันเป็นแล้วเนี่ยถ้าเป็นไม่เยอะถ้าไม่อยากรักษานะครับ ก็ให้รีบถอนทิ้งนะครับ อันนี้คือวิธีการตัดวงจรของไวรัส นะครับ ใบด่างแล้วก็ฉีดพ่น จำพวกสารกำจัดแมลงเอาแมลงให้อยู่นะครับ โรยปูนขาว ไอ้ตรงที่เราถอนออกนะครับ จะโรยหรือจะฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อราไปด้วยก็ยิ่งดีนะครับ นี่คือแนวทางรักษามีอยู่ประมาณนี้ที่ผมรักษาอยู่ในสวนนะครับ สำหรับคลิปนี้พูดคุยกันเฉพาะเรื่องนี้นะครับสองเรื่อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ